มีอัน ลำอัน สารพันคณะสารพันอันนี้เพิ่นอยู่บ้านไหนเนาะนี่เนาะสีน้ำเงินนี่เนาะ แต่ผู้งามๆงามงาม
อันนี้สิเฮ็ดคลิปสั้นนี่ สิเฮ็ดคลิปช็อต
คณะสารพัน คณะสารพัน
พวกข่อยก็มีครูสอนนี่ บ้านทุ่งแก อันนี้สิไทยลงคลิปทองแดงนี่ต้องไทยไล่ขวง
นั่งบ่ถนัด
นี่แหละไปล่ารางวัลมาหลายแล้ว
ทั้งหญิงและชายที่มาร่วมในงาน มาร่วม
ผู้ที่สาม
สืบสานวัฒนธรรมประเพณี
ไม่สีส้ม
มีจัดขึ้นทุกปีที่วัดบ้านสวนหม้อ
3,000กว่าไปจ้ะ
เป็นตาอ่อนสอนญาติธรรมมาทำบุญ มาสนับสนุนเพื่อเป็นทุนสร้างศาลา เพื่อเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชน มาร่วมทำบุญในเทศกาลเข้าพรรษา น 13 สิงหานั้นเป็นวันคล้ายวันเกิด ของท่านพระครูประทุมศิลาวงศ์ ตรงกับอายุท่านได้ 60 ปี ท่านเป็นคนใจดี มีมนุษยสัมพันธ์ ท่านได้จัดงานอนุรักษ์ประเพณี จัดขึ้นทุกปีบ่ให้เสื่อมสูญหาย วัดป่าก็งามคนก็งามมีน้ำใจ
งานสารพันยักษ์ งานบุญทอดเทียนบ้านสวนนางจ้า
ทั้งหญิงและชายก็ทักทายยิ้มให้กัน พวกดิฉันสารพันขอขอบคุณ ที่ท่านการุณเชิญมาทำบุญในวันนี้ มาร่วมสืบสานประเพณีบุญทอดเทียน ได้มาแวะเวียนบุญทอดเทียนมาเจอกัน เรามาร่วมจิตผูกมิตรสัมพันธ์ มาร่วมสร้างสรรค์แบ่งปันทานน้ำใจ เพื่อให้ไปถึงเส้นชัยที่มุ่งหมาย สืบทอดกันไว้ให้ชั่วลูกชั่วหลาน เรามาสร้างสรรค์จรรโลงไว้ซึ่งความดี ให้ชีวิตชื่นบานสุขสำราญกันทั่วหน้า ไปพุ้นกินปลา มาพี้กินข้าวนำกัน สมานฉันท์ให้รักกันฉันพี่น้อง ด้วยความปรองดองก็ยิ้มให้กันพอมีแฮง ให้ฮักให้ แพงอย่าได้แบ่งสีสัน ทุกชนชั้นเราจับมือกันเป็นหนึ่งเดียว เหมือนปั้นข้าวเหนียวรักใคร่กลมเกลียวติดกัน อันคุณความงามคุณความดีนี่นาท่าน จะเป็นพลังให้คนไทยไม่ทิ้งกัน ให้ลูกให้หลานได้จดจำแต่สิ่งดีๆ ให้ความสามัคคีเป็นกำแพงอันยิ่งใหญ่ ผิดพลาดไปขออภัยท่านเมธี โอกาสหน้าถ้ามีคงได้พบกันใหม่ เชิญสดับฟังกลอนสุดท้าย สารพันจะได้ร้อยเรียงอำลา เชิญสดับฟังกลอนสุดท้าย
ส่งป่ากันเลย
สารพันจะได้ร้อยเรียงอำลา